สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับเย็นอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ ค่ะส่วนผสมเราก็สิมีขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็หอมแขกนะคะ เครื่องหัวนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำบักนาวนี่ใส่ตามใจชอบนะคะ ผู้ใดมักส้มมักหวานบ่ว่ากันนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกดิบนะคะตำให้หยาบๆนะคะ แล้วก็ กุ้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ผักกระเฉดน้ำค่ะ เฮาก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเราก็สิลวกกุ้งกับปลาหมึกก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราจั่งถิ่มกุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะบ่ซั้นมันสิคาวนะคะคันน้ำบ่ทันร้อนนะคะ ค่ะพอถ้ากุ้งกับปลาหมึกสุกแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นนะคะ วันนี้เราก็สิมาลวกผักกระเฉดน้ำต่อนะคะ ค่ะพอได้เราลวกผักกระเฉดน้ำสุกแล้วนะคะเราก็สิตักขึ้นนะคะบัดนี้เราก็สิลวกวุ้นเส้นต่อค่ะ ค่ะพอถ้าวุ้นเส้นสุกแล้วเราก็สิตักขึ้นนะคะ เราสิบ่ลวกโดนนะคะ บ่ซั้นวุ้นเส้นเรามันสิอืดนะคะ พอถ้าเราลวกทุกอย่างหมดแล้วนะคะเราก็สิมายำนะคะ ใส่บักพริกลงไปค่ะ ความเผ็ดตามใจชอบนะคะ ก็สิใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะวันนี้เราก็สิใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ยังสิใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะวันนี้เราก็สิบีบบักนาวลงไปนะคะ ผู้ใดมักส้มหลายก็ใส่หลายนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะยังก็สิใส่ประมาณสามเปียงนะคะ ค่ะเราก็ใส่บักเขือเทศลงไปนะคะ ตามด้วยหอมแขกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็สิคลุกจักหน่อยนะคะ ค่ะเราก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ค่ะวันนี้เราก็เทกุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะ แล้วเราก็คลุกเข้าส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ใส่ผักกระเฉดกับวุ้นเส้นลงไปนะคะ วันนี้เราก็ สิคลุกให้มันเข้ากันค่ะ โคเลโคเลนะคะ ค่ะยำของเราก็แล้วแล้วนะคะบัดนี้เราสิเอาไปตักใส่จานกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ